ค่ะคำถามต่อไปนะคะจากคุณปราณีสารคามค่ะ มือชาหลับยากตื่นบ่อยหลับไม่สนิทแก้ได้วิธีไหนคะ
อ้าวมือชากับเท้าชาคล้ายๆกันนั่นแหละ <laughs> มือชากับเท้าชาไปฟังที่ตอบเท้าชานะเปลี่ยนมาเป็นมือเท่านั้นเอง <laughs> เปลี่ยนมาเป็นมือ นะเท่านั้นแหละนะมันก็มีระบบประสาทมัน เลือดลมมันไหลเวียนไม่ดีนะ ทำแบบเดียวกันกับเท้าชานั่นแหละนะหลักการนะเพิ่มวิริยศีล นะ ทานอาหารสมุนไพรที่ถูกกันกายบริหารให้พอเหมาะถอนพิษ ออกไปจากร่างกายนะมีวิธีถอนพิษต่างๆออกไป มันมีพิษใจพิษกายละที่ตกค้างนะกล้ามเนื้อก็ไปเกร็งตัวบีบออก นะก็เกร็งค้างเลยเลือดลมไหลเวียนไม่ได้มันก็ชาไปหมด เราระบายพิษใจออกนะใจที่มันกลัวกังวลหวั่นไหว เครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นไป นะไปเป็นลำดับลำดับเพิ่มอริยศีลไป นะทานอาหารให้สมดุลร้อนเย็น นะ แล้วก็ นะ อากายบริหารให้พอเหมาะแล้วระบายพิษออกไปนะระบายพิษต่างๆออกไป นะมีการกัวซามีการกดจุดดูซิทำอะไรสบาย เราก็ลองทำดู นะเมื่อมันพิษมันคลายไปได้ นะพิษใจพิษกายมันคลายออกเป็นไงกล้ามเนื้อมันก็คลายตัว เลือดลมก็ไหลเวียนสะดวก นะเลือดลมมีพลังด้วยก็จะ หายแล้วทีนี้เลือดลมไหลเวียนสะดวกก็ไปเลี้ยงระบบประสาทได้ดีก็หายชา นะลองไปปฏิบัติดูนะลองปฏิบัติดู